คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้า Honda CRV 2.4 ES นะครับ ได้กล้องบันทึกนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย ช่วงล่างก็ดีมากไม่ได้อวยเลยครับ อันนี้ได้เป็นยางปี 23 นะครับคุณลูก สภาพแบบนี้โปรไฟล์แบบนี้ คันนี้ถูกที่สุดในประเทศครับ เจ้า Honda CRV 2.4 ES นะครับ คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ การันตีไมล์แท้ การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับ น็อตยังไม่ขยับเลยคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถนะครับ แล้วก็พูดไป คันนี้ได้ยางใหม่นะครับ ปี 23 เป็นโตโยต้าด้วยครับ ขนาดยางแค่ยางเนี่ยก็หลายบาทแล้วคุณลูกค้าก็ save เงินไปได้เยอะ CRV เนี่ยคุณลูกค้าถามผมหลังไมค์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ CRV Gen 5นี่แหละครับ แต่เป็นเครื่องดีเซล ดีทั้งคู่ครับ ทั้งเบนซินทั้งดีเซลบอกเลยว่าช่วงล่างดีมากๆนะครับ ขี่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวขี่ใช้งานในเมืองเนี่ยครับ ดีมากอะช่วงล่างก็ดีมากอะไม่ได้อวยเลยครับ ขี่ดีมากๆเขาเรียกอะไรคนทำงานหรือ ผู้สูงวัยก็ชอบ มันเป็นรถถ้าแบบใครที่แบบขี้เกียจแบบดูแลรถเยอะใช้รถคันเดียวอะผมว่า CRV ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ แต่ด้วยราคาขนาดนี้ที่ผมขายเนี่ยผมบอกเลยคุณลูกค้าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมาก เอาเป็นว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับเงินที่เสียไป เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าชมภายในตัวรถกัน ต่อไปนะครับคุณลูกค้าครับมาชมกันที่ภายในครับของเจ้า CRV คันนี้นะครับ เบาะเห็นไหมครับ สะอาดสะอ้านแผงประตูสวยนะครับพวงมาลัยก็สวยสะอาดไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ คุณลูกค้าเบาะคนขับมีที่ด้านหลังเรียบร้อยอันนี้ไมล์วันที่ถ่ายนะฮะไมล์แค่เพียง 104,000 กับ 207 เท่านั้นครับการันตีไมล์แท้นะครับคุณลูกค้าระบุให้ในสัญญานะครับเดี๋ยวพาไปชมเบาะคู่หลังนะครับ นี่ครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับ สวยมากๆ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ CRV เนี่ยฮะ นี่ครับมีปุ่มกดไฟฟ้าด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดจากในรถก็ได้นะครับ ประตูของ CRV เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ของแถวหลังเนี่ยมันเปิดแบบเกือบ 90 องศาครับ มันขึ้นลงง่ายนะครับ สูงวัยคนแก่ก็ขึ้นลงง่ายหรือผู้โดยสารเนี่ยจะขึ้นลงง่ายนะครับ อันนี้นะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ คุณลูกค้าครับเขาเรียกว่าหมุนตามพวงมาลัยนะฮะแล้วผมว่านะครับการกะระยะเส้นของ Honda นะครับ แม่นผมว่าค่อนข้างแม่นแม่นมากๆ เพราะว่า ผมมีได้ใช้ด้วยได้ครอบครอง Honda ด้วยก็เลยกล้าบอกเลยว่าใช้งานได้ดีนะครับ และค่อนข้างแม่นมากๆนะครับผม แหลกพวงมาลัย ช่วงล่างนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ หมุนสุดไม่ดังนะครับ ต่อไปเป็นเกียร์นะครับ อันนี้ผมมาที่ตัว D นะครับ ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ รถก็เคลื่อนตัวตามปกติ ต่อไปมาที่เกียร์ถอยหลังนะครับ โอเคนะครับ รถก็เคลื่อนตัวได้ปกตินะครับ นิ่งสมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้าครับลำดับต่อไปจะพาคุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับคุณลูกค้าครับคันนี้นะครับได้กล้องนะครับได้กล้องบันทึกนะครับทั้งหน้าและหลังเลยก็คือคุณลูกค้าต่อประกันเนี่ยประหยัดไปอีกแน่นอนนะครับนี่ Honda Lane Watch ก็มีนะครับ นี่กดเปิดปิดได้นะครับตรงนี้หรือเราจะตั้งค่าเปิดปิดได้ในหน้าจอนะครับแล้วก็เดินออกนอกตัวรถล็อกประตูตอนหมายถึงว่าตอนที่ ดับเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วปิดประตูสนิททั้งทุกบานแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ฟังเสียงเครื่องยนต์อันนี้ติดแอร์นะครับคุณลูกค้า เสียงเครื่องยนต์นะครับเงียบนิ่งผมขออนุญาตเงียบสัก3 วิให้คุณลูกค้านะฮะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โอเคคุณลูกค้าครับ ให้ดูน็อตไม่ขยับนะครับ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานยังอยู่เลยครับคุณลูกค้าสบายใจได้นะครับเราให้ความจริงใจกับลูกค้าเลือกแต่รถดีๆให้คุณลูกค้านะครับทุกคันนะครับเราคัดเกรดให้หมดนะครับไม่ดีเราไม่ขายนะครับ เราขายแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าคำนี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากความจริงใจของผมจริงๆนะครับเราขายแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าคำนี้สำคัญมากนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวลำดับต่อไปจะพาคุณลูกค้าการรีวิวแล้วก็การขับขี่ของรถคันนี้กันครับโอเค let's go ต่อไปอยู่ในช่วงทดลองการขับขี่เจ้า CRV 2.4 S 5 ที่นั่งคันนี้นะครับ CRV เนี่ยมิติท่านั่งแล้วก็การนั่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันท่านั่งธรรมชาติมากๆนะครับกระจกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ากว้างแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ย ดีมากๆนะครับคันนี้นะครับเกียร์นะครับเนี่ยที่ผม test ให้ก็สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆ Honda นะครับไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับเรื่องศูนย์บริการที่ดีนะครับแล้วก็ product ที่เสถียรนะครับทนทานแน่นอนคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วคันนี้แบบขี่แบบ ละมุนมากนะครับขี่แบบสบายมากๆแบบ feel นี่แบบเดินทางต่างจังหวัดนี่คือสบายเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสทดสอบอัตราเร่งนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้คุณลูกค้าดูนะครับ อย่างเช่นเคยครับอย่างที่เคยแจ้งครับผมจะทดสอบภายใต้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเคในระหว่างนี้ก็ให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับนิ่งนะครับเนียนนะครับพวงมาลัยไม่สะบัดนะฮะ ช่วงล่างไม่ดังเลยนะครับคันนี้หาอยู่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้า อันนี้อยู่ในช่วงของการเข้าโค้งเห็นไหมครับ นิ่ง เนียนมากๆครับคุณลูกค้าครับ ไม่รู้จะเอาอะไรไปติครับมันเป็นรถที่ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับใครถ้าเคยใช้ CRV มาเนี่ยจะทราบว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับอันนี้คือทดสอบอัตราเร่งให้คุณลูกค้าดูนะครับภายใต้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเคขออนุญาตถอนครับ นิ่งเนียนมากๆสมบูรณ์มากๆครับคุณลูกค้าครับอย่าลืมนะครับ CRV คันนี้นะครับใครที่ต้องการเป็นเจ้าของอยู่นะครับขอเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ CRV 2.4 ES 5 ที่นั่งนะครับไม่จุกจิกแน่นอนครับ CRV เป็นรถที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับศูนย์บริการครบครันคันนี้นะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง 104,210 เนี่ยวันที่ถ่ายนะครับวันนี้วันที่ 27 มกราคม 67 นะครับ book service คู่มือครบถ้วนนะครับน็อตไม่ขยับนะครับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่กำลังหา CRV อยู่คันนี้นะครับห้ามพลาดนะครับคุณลูกค้า ถูกที่สุดในประเทศอีกเช่นเคยครับ ราคาของรถเนี่ย บางคนหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน จะอยู่ที่หน้าปกกับคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ WT Autocar @TM888 ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ